รายงานการทำโครงงานโดยใช้กระบวนการสืบเสาะ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา เรื่องแพนเค้กจากสีธรรมชาติ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ครูที่ปรึกษานางสาวทิตาพรมีสิงกรกระโทกและนางสาวนิรดาศาสตร์กระโทก ระยะเวลาในการจัดทำวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ที่มาของโครงงาน แพนเค้กเป็นขนมว่างชนิดหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีมีวิธีการทำที่ง่ายสะดวกรวดเร็วและอร่อย ผู้จัดทำจึงได้คิดค้นขนมแพนเค้กที่ใช้สีที่ได้จากธรรมชาติคือใบเตยดอกอัญชันทั้งยังเป็นการส่งเสริมเด็กๆให้สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วนำมาปรับใช้ให้กลายเป็นของกินได้อีกด้วย คำถามที่เด็กๆสงสัยอยากรู้ก่อนทำโครงงาน 1. พืชในโรงเรียนมีพืชอะไรและมีสีอะไรบ้าง 2. สีของพืชเอามาทำอะไรได้บ้าง 3. สีของพืชสามารถกินได้หรือไม่ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักเรียนเดินสำรวจพืชชนิดต่างๆในโรงเรียนและชุมชนของตนเองจึงเกิดความสงสัยว่าพืชแต่ละชนิดมีโครงสร้างภายนอกที่แตกต่างกันและมีสีที่แตกต่างกัน กำหนดจุดประสงค์ 1. นักเรียนสามารถบอกสีที่ได้จากธรรมชาติใบเตยดอกอัญชัน 2. เพื่อให้เด็กรู้จักวิธีการสกัดสีจากธรรมชาติ 3. เพื่อให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติการสังเกตดมกลิ่นและชิมรสชาติของแพนเค้กแต่ละสีได้ ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน สีเขียวได้มาจากใบเตยหอมใบพริกใบตะไคร้ใบมะกรูด สีน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชัน นักเรียนจึงทำการเลือกพืชมา2ชนิดที่พบและมีอยู่มากในโรงเรียนและชุมชนของนักเรียนประกอบด้วยใบเตยและอัญชันมาทำแพนเค้กจากสีธรรมชาติในครั้งนี้ ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย จากการที่นักเรียนได้ทำการศึกษาพบว่าสีที่ได้จากธรรมชาติมีด้วยกันหลากหลายสีและสีที่ได้นำมาทำแพนเค้กในครั้งนี้คือสีเขียวที่ได้จากใบเตยและสีน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชัน ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนได้ทำแพนเค้กโดยใส่สีที่ได้จากธรรมชาติเป็นรายบุคคลและทำการบันทึกผลว่าสีที่นักเรียนมีความชอบและมีความอร่อยที่สุดได้ข้อมูลคือจากจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 7 คนจาก 10 คนมีความชอบเป็นอันดับ 1 คือสีน้ำเงินจากดอกอัญชันส่วนของความอร่อยปรากฏว่าอันดับ 1 คือสีเขียวจากใบเตย ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล อภิปรายผลการทดลองพบว่าจำนวนนักเรียนทั้งหมด 7 คนสีที่นักเรียนมีความชอบเป็นอันดับ 1 คือสีน้ำเงินจากดอกอัญชันรองลงมาสีเขียวจากใบเตยและถ้าในส่วนของความอร่อยปรากฏว่าอันดับ 1 คือสีเขียวจากใบเตยรองลงมาสีน้ำเงินจากดอกอัญชัน จากการศึกษาและทำการทดลองเรื่องทำแพนเค้กของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 พบว่านักเรียนมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ได้แก่ 1. ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการจำแนกประเภท 3. ทักษะการใช้จำนวน 4. ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล 5. ทักษะการทดลอง ซึ่งทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 โรงเรียนวัดศีรษะกระบือได้จุดประกายเจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์สามารถนำความรู้และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันและต่อยอดสู่กิจกรรมการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดศีรษะกระบือสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ